แต่พระอนาคามีที่คล้ายๆว่าถึงเจริญพระไตรลักษณ์แล้วยังไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในกายมนุษย์เนี่ยก็สามารถทำความเพียรให้สูงๆให้มากๆก็มีสิทธิ์ที่จะสำเร็จได้ แต่ถ้า ทำความเพียรไปสั่งสอนผู้อื่นไปทำประโยชน์ส่วนรวมไปกันนี่ก็มีสิทธิ์ที่เรียกว่า ขึ้นไปอยู่ในบนชั้นนั้นได้แล้ว คล้ายๆหลังจากที่ตายไปแล้ว ขันธ์ห้าดับแล้วนั่นก็เหลือส่วนที่เป็นละเอียดก็คือรูปละเอียดไง ก็เป็นรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาเนี่ยก็ไปสลายด้วยพระไตรลักษณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการฌานโลกีเนี่ยมันกดข่มไอ้พวก นะก็ ไอ้พวกของกามภพได้ก็ความโกรธเป็นส่วนที่อยู่ในของกามภพ นะถึงไปอยู่รูปภพอรูปภพแล้วไม่มีสิ่งเหล่านี้เข้ามายุ่งแล้วเนี่ยแต่กรณีว่า ถ้าสมมุติว่ายังเป็นปุถุชนอยู่หมายถึงยังแค่รูปฌานอรูปฌาน นะก็ยังไปเกิดมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกตกนรกได้อีกไปสวรรค์ได้อีกไปเป็นสัตว์เดรัจฉานได้เปรตอสุรกายนี่ได้หมดเวียนไปเวียนมานะเพียงแต่ว่าทำอารมณ์ของความสงบอิ่มด้วยรูปฌานอรูปฌานเนี่ยให้มัน อยู่เป็นประจำเนี่ยมันก็ทรงตัวอยู่ได้นาน บางคนเข้าสมาธิแล้วทรงตัวได้นานบางคนเข้าสมาธิแล้วทรงไม่ได้นานก็แล้วแต่วิบาก แล้วแต่กิเลสและกรรมวิบากที่ได้สร้างมาทำมา การประกอบปัจจุบันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าเรามีศรัทธาเราประกอบเหตุสังเกตผลเนี่ยเราทำเหตุให้มากๆทำเหตุให้นานๆให้ต่อเนื่องชัดเจนแล้วมันก็ผลมันก็ปรากฏเป็นอย่างนั้นเอง ใครเข้าสมาธิได้เร็วก็เหมือนคนหาเงินได้เร็วแล้วก็เสร็จแล้วไม่ค่อยรู้คุณค่าเหมือนคนที่หาได้ยากและได้ช้า แต่ถ้ารู้จักคุณค่าของการหาได้ยากได้ช้าแล้วก็ใช้สติปัญญาหาเงินให้ได้เร็วๆมันก็เป็นเศรษฐีได้เร็วเหมือนกัน ก็ต้องขึ้นอยู่กับ อะไรต่อมีอะไรปัจจัยหลายอย่างที่จะมาสนับสนุนถึงเราหาได้เร็วแต่ก็นี้ว่าสมมุติว่าเราแบกน้ำหนักได้เร็วได้มากแต่ก็แล้วเราทรงตัวอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าพื้นฐาน ไอ้ของสังขารก็คือรูปกับนามคือกายของเราใจของเรานี่จะแบกรับเนี่ยมีความอดทนขนาดไหน นะ มันก็ขึ้นอยู่กับ นะอะไรแต่มีอะไรหลายๆอย่างประกอบกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการดับความโกรธที่จะไปทำร้ายเขาเนี่ย นะพวกได้ฌาน มันก็ข่มได้แล้วรูปฌานอรูปฌานนะแต่ว่า ยังถ้าออกมาก็ความโกรธมันอยู่ในจิตในใจมันแค่ข่มทับเดี๋ยวมันก็มีอีก นะ แต่ถ้าสมมติว่าพวกเจริญวิปัสสนาแล้วถ้าดับได้เป็นเข้าสู่อนาคามีบุคคลแล้วเนี่ย นะพวกนี้มันห่างไกลความโกรธที่จะไปทำร้ายเขาแล้ว ถ้าโสดาบันเนี่ยยังมีความโกรธอยู่ในจิตในใจตัวเอง แต่คงไม่ทำผิดศีลแล้วเพราะอยู่ในศีลห้าแล้ว เพราะในใจในตัวเองว่ามันก็ยังมีความโกรธอยู่พระสัตกิทาคานี้เบาบางลงไปมากแล้วเพราะว่าสภาวะความเกิดดับมันประหารในพวก อุปกิเลสตัวนี้จนกระทั่งเบาบางไปเรื่อยๆก็เรียกกามราคะ กับปฏิฆะนี่มันเบาบางราคะโทสะโมหะเบาบางลง นะก็ยังไม่หายอีกทีเดียวอนาคามีไอ้พวกนี้หายหมด นะเขาบอกอย่างนั้นสังโยชน์ครั้งที่หนึ่งที่สองเหมือนของพระโสดาบันสกิทาคานี่พระอนาคามีละได้แล้ว นะเหลือแต่รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชานั่นเอง ก็นี่อนาคามี นะ ผู้เป็นอนาคามีถ้าได้ฌานก็มันจะทรงตัวอยู่ในฌานได้ฌานอรูปฌานเนี่ยก็จะทรงตัวอยู่ใน รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาคือยึดตัวเองเป็นหลัก ถ้าตัดอุปทานในตัวเองได้เมื่อไหร่แล้วก็ นะก็เป็นพระอรหันต์นะในสังโยชน์5ข้อ ตัดอุปทานในรูปราคะอรูปราคะในการถือตัวมานะ ความฟุ้งซ่านลังจานจิตเนี่ย นะ ฟุ้งซ่านเนี่ยจะทำจิตให้สติให้สงบเป็นสมาธิแล้วก็ใช้สัมมัญญาประหารไป นะอวิชชาก็สิ้นทันที นะเด็ดขาดทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้ถ้ามันมีอยู่ตามอุปนิสัยสินเดสัน อนิสัยเดิมตั้งแต่สมัยเป็นมนุษย์ นะก็ย่อมแสดงอาการออกมาเป็นเขาเรียกว่าอาการทางกริยาอย่างเช่นพระปรินทวัชชะด่าว่า คือพูดกับคนที่เข็น นะพืชผักมานะ ว่าเข็นอะไรมาคนพืชผักนั้นก็บอกว่าเข็นขี้หมูมานะก็ในการขณะที่ถามคนเข็นพืชผักมาถามเป็นภาษาเรียกว่าไอ้ถอย ไอ้ถอย นะ คือมันเป็นวาจาที่เหมือนวาจาที่หยาบคาย ซึ่งตอนหลังพระพุทธเจ้าเข้าที่ประชุมของสาวกแล้วก็อธิบายฟังว่าพระปรินทวัชชะนี่สำเร็จพระอรหันต์แล้ว อันนั้นเป็นแค่อาการกิริยา เฉยๆซึ่งท่านตัดอุปทานในจุดนี้ได้แล้วแต่ว่าไอ้สันดานเดิมเนี่ยมันละไม่ได้ เพราะมันเป็นพราหมณ์มา500ชาติเหมือนพระสารีบุตรเนี่ยกระโดด เป็นลิงมาเป็น500ชาติอย่าง นะซึ่งตัดอุปทานได้แล้วแต่สันดานเดิมมันยังมีอยู่ แต่นี้พระพุทธเจ้าเราเนี่ย เกิดตายเกิดตายละเอียดแต่ว่าบำเพ็ญบารมีมามากกว่าก็ทำให้รูปกายเนี่ยเนียนกว่า พระพุทธเจ้าเราละสันดานได้ละนิสัยไอ้พวกนี้ได้ เพราะน่าหวังว่าคงจะเข้าใจนะว่าเรื่องการ ดับ ความโกรธเนี่ยดับด้วยการข่มและก็ดับด้วยการนะด้วยปัญญามีสองอย่าง พึงตัดความโกรธด้วยความข่มใจพึงตัดความโกรธด้วยปัญญา อย่ารู้อำนาจความโกรธอย่าไปทำตามมัน นะ นี่มีภาษิตพระพุทธเจ้านะ